Skibidi Toilet คุ้มกันฐานเราไว้
ทุกคนพยายามบุกเข้าไปให้ได้
พวกมันง่ายนะเว้ยเหนื่อยเอานี่ไปกินไปกูลุยแล้วนะเว้ย
เย้ยบ้าเอ้ย
เฮ้ย 4335รออะไรท่านของเราอยู่ไหนเนี่ยแล้วฉันจะไปตัดสมกับแกไหมเฮ้ยเสียงดังอะไรปิ๊บปิ๊บ
เป็นไปไม่ได้ เราไททันของเราเสร็จพวกมันแล้ว
นายว่ายังไงนะ ไอ้พวกโถส้วมลุย
ไปเลย
กองทัพพันธมิตรจงเจริญ
โอ้ขอบใจ เพื่อเราไททันของเรา
เฮ้ยไอ้พวกเรา camera man อย่าหวังเลยว่าจะรอดไปได้โอ้ย
โอ้โหทีม
แกไม่รอดแน่โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเจ๊ก็มาแล้ว
มองไม่เห็นแล้ว
อะไรครับเนี่ย โอ้โห
เดินแบบชิวๆโอ้ย
เฮ้ย
แกมาได้ตรงนี้แหละอะไรวะ
โอ้โห แม่เจ้านี่ฉันกำลังฝันอยู่
ไม่ได้ฝันหรอก เห็นกับตากันนี่แหละ ขอบใจเพื่อนฮะยังไม่หมดอีกเหรอโอ้ยจัดการเลยละกันแบล็
คิดว่ายึดฐานข้าแล้วมันจะชนะกันเหรอฟันโอ อะไรวะปืนโอ้ ไม่เป็นไรกูยังเหลืออีกกระบอกหนึ่งโอ้ พระเอกแลนดิ้ง ทุกคนโอเคนะ
โอ้ยคนนี้แหละผัวหนู
คนที่ชีวะเซปไปว่าไงไอ้เสือ ฮะ รอบนี้อะไรอีกล่ะ อย่าบอกนะว่าพวกมันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยชิบหาย
วายไอ้นี่เธอจับตัวฉันเนี่ย
รีบถอยไปซะไอ้โง่
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะพวกมึง
ส่วนคนนี้
เอาเฮ้ย
เร็วเข้าไปข้างในเร็ว
เฮ้ย ยืน อยู่นะมาเร็ว เฮ้ยรอฉันด้วยอย่าทิ้งฉันไว้
ใส่หัวไปใต้มาเร็ว เอาล่ะทุกคนออกมาได้แล้วปลอดภัยแล้วล่ะนะ
ว้าวใหญ่กว่าฐานเราอีกที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เกรงว่าผมจะบอกเรื่องนั้นไม่ได้หรอกนะครับ
เฮ้ยใครวะเนี่ย
เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ถูกเก็บเอาไว้เป็นความลับเพื่อไม่ให้พวก skibidi toilet บุกเข้ามาอีกนะครับ
โอเคเข้าใจแล้ว โหแม่เจ้า นั่นเขาเหรอ
โอ้ยด็อกเตอร์พาใครมาล่ะเนี่ย